ก็นะคะพอหลังจากทุ่มนึงเสร็จแล้วก็ อ่ามีประชุม อ่าออนไลน์ creator creator นะคะ ก็โอ้ยุ่งวุ่นวายแล้วก็มาเปิดห้องไลฟ์ก็ น็อกนะคะน็อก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  น็อกก็สลบสไลนะคะ สวดมนต์เสร็จก็เข้านอนเปิดห้องไลฟ์ไว้ เออแต่ไลฟ์เงียบนี่ก็ช่วยได้จริงๆนะคะทุกคน ช่วยได้เนาะก้าวที่มั่นคงบอกว่าพี่สายฟ้าสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทุกคนนี่นะคะหมูเด้งนะคะ หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งอยู่ชลบุรีนะคะทุกคน สาววีโอก็อยู่ชลบุรีนะคะอยู่ บ้านหมูเด้งก็คือบ้านสาววีโอนะคะ บ้านสาววีโอคุณสมพงษ์บอกว่าถ้วยถ้วยถ้วยทองถ้วยทอง ขอบคุณคุณสมพงษ์นะคะที่อยู่ด้วยกันเมื่อคืนนี้ก็จอดอยู่ด้วยกันนะคะขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณน้ำใจงามๆของทุกคนนะคะ หมูเด้งนะคะตอนนี้ก็ไลฟ์ได้ เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วเย้ เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วทุกคนยังไม่ได้กินกาแฟเลย <laughs> ยังไม่ได้กินกาแฟเลยนะคะ ก็ต้องแบบกินกาแฟไปด้วยดูหน้าเพื่อนไปด้วยนะคะทุกคนนะคะ ตอนนี้เพิ่งอาบน้ำผมยังเปียกอยู่เลย ขอบคุณนะคะคุณไทยแลนด์บอกสาวีโอยิ้มพิมพ์ใจใบหน้าสวย ใจร่ำรวยมีแรงฝันสุดล้านลา อยู่เมืองชลอำเภอศรีราชาเชิญแวะมา ขาหมูเด้งนะทุกคน <laughs> ใช่ใช่ใช่ขาหมูเด้งขาหมูเด้งนะคะขาหมูเด้งนะคะมาหาหมูเด้งนะคะ หมูเด้งที่ศรีราชานะคะ อ่าหมูเด้งอยู่ชลบุรีนะคะทุกคนนะคะบ้านสาววิโอนะคะหมูเด้งหมูเด้ง ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ อ่ะดูหน้าหมูเด้งก่อน หมูเด้งเขาน่ารักนะเขามีลิ้นแบบแดงๆดูสิลิ้นกระดิกได้ไหม นี่ลิ้นลิ้นของเขาจะเขย่าได้ด้วย บ้านนอกนิวยอร์กสวัสดีค่ะสวัสดี love สิบหกขอบคุณค่ะ นี่นะคะมีอะไรเนี่ย มีลิ้นสีแดงๆลิ้นเขาก็น่ารักแล้วทุกคน สาววิโอไปเจอหมูเด้งก็เลยเอาหมูเด้งมา บ้านห้องสาววิโอนะคะบ้านนอกนิวยอร์กสวัสดี love สิบหกขอบคุณบ้านนอกนิวยอร์กค่ะ บ้านนอกนิวยอร์กบอกว่ามาชมหลังบ้านเห็นเด็ดเห็นแดงแดง เลยแวะมาทักทายขอบคุณบ้านนอกนิวยอร์กค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ วันนี้จะมานำเสนอหมูเด้ง หมูเด้งหมูเด้งน่ารักนี่เลย หมูเด้งเป็นผู้ชายนะคะทุกคน หมูเด้งมีมือสองข้าง มือของเขาก็จะแบบ นี่เห็นไหมนี่ มือของเขาก็จะแบบเรียกทุกคนเรียกทรัพย์ มือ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 เหนียว เรียกทรัพย์นะคะ ทุกคนเรียกทรัพย์ ใครเข้ามาขอให้ทรัพย์เยอะๆนะคะ ทุกคน เห็นไหมเห็นไหมกวักเรียกทรัพย์นะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ บ้านนิวยอร์กบอกว่ารักน่ารักพี่อู้ จอดจอดกำลังใจไว้ให้นะคอมเมนต์นะคะเดี๋ยวเปิดอีกหน้าต่างดูบ้านหลังขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับหมูเด้งขอบคุณนะครับ พี่สวัยสวัสดีค่ะสวัสดีสาววิโอ สวัสดีพี่สวัยนะคะ สวัสดีไทยแลนด์คุณโดยพี่สวัย คุณเจนใจบอกสวัสดีนะคะคุณสวัย พี่สวัยบอกว่าสวัสดีสาวนุช นะคะสวัสดีทุกคน สาววีโอนี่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 คือยิ้มพิมพ์ใจสาววีโอนะคะทุกคน สวยน่ารักใจดีคนนี้เลย <laughs> คุณเตือนใจอ่าคุณเตือนใจบอกสวัสดีค่ะบ้านนอกนิวยอร์ก อืม